สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันและในวันนี้คุณอยู่กับตัวอย่างของเกม Call of Duty Modern Warfare สอง นะครับ ซึ่งตัวเกมจริงจะขายในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ และเปิดให้พรีออเดอร์ช่วงนี้นะ คุณสามารถเล่นได้หลายแพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation นะครับ Xbox สามหกศูนย์ หรือบน พี ซี นะครับ บน พี ซี คุณก็สามารถซื้อได้จากทาง Steam นั่นเองนะ ตัวของลิงก์การสั่งซื้อผมแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Steam นะครับ ตัวเกมเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีมากเลยแหละ ภาพสวยนะฮะ เหมือนกับเราดูหนังเลยทีเดียว การเล็งนะครับนี่มันก็จะยากหน่อยนะ เพราะว่าแต่การเล็งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวของโมบายนะ ตัวของภาคนี้ครับผมเล่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นนะฮะต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะ เพราะว่าตัวของกราฟิกนี่สุดติ่งนะครับ รวมถึงนะฮะใครอยากที่เล่นแบบในงบประมาณที่เหมาะสมนะฮะผมแนะนำเป็นเล่นบน PlayStation มากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ภาพที่ดีกว่าเนาะอืมนี่ฮะเกมนี้ก็เหมาะกับการแคมป์ยิงนะครับ นี่นะฮะแคมป์ยิงถือว่าดีเลยนะครับ ก็เวลาเราเล่นนะฮะเราจะอาจจะพก sniper หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ปืนกลหนึ่งกระบอกนะฮะสำหรับการซุ่มโจมตีศัตรูนะฮะนี่นะครับ sniper ถือว่าเป็นหน่วยที่จำเป็นนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับนี่นะฮะอีกทั้งนะฮะเกมนี้ยังสามารถขับรถขับลาได้ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะว่ามันมีแบบฉากขับลงขับรถมาเหยียบผมนะฮะนี่มามานะครับโอ้โห sniper ถือว่าคมมากนะครับสำหรับเกมนี้นะคือมันจะมันไม่ใช่แบบเออซูมแล้วจะได้เลยนะครับ มันต้องนิ่งหน่อยนะนี่นะขับรถมาละขับรถถังได้ด้วยนะครับ ขับฮอได้ด้วยนะครับ มี ยู เอ วี นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ คล้ายๆกับ Call of Duty Mobile นะครับ ใครเคยเล่น Call of Duty Mobile แล้วพวกของอุปกรณ์เสริมนะครับอ่า ยู เอ วี ต่างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ปืนเนี่ยมันจะดีต่อต่อเมื่อเราปรับแต่งนะครับ คือปืนมันปรับแต่งได้นะฮะ ก็จะถือว่าตัวของการปรับแต่งปืนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเกมนี้นะครับ นี่นะครับตัวละครต่างๆที่มีให้เลือกเล่นนะครับสำหรับ Modern Warfare สอง นะฮะนี่นะครับ ถือว่าทำรายละเอียดได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะใครอยากเล่นนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กดซื้อก่อนนะครับ และวันที่ ยี่สิบแปด เรามาเล่นกันนะฮะบน Steam หรือบน พี ซี นะฮะหรือบน PlayStation นะครับ Xbox สามหกศูนย์ นะฮะ